ผู้จัดการมรดกแอบโอนมรดกเป็นของตัวเองหรือขายไปคนนอกต้องฟ้องเรียกคืนภายในกี่ปี ก็เกิดปัญหาเยอะนะฮะในการที่เมื่อพ่อแม่เสียชีวิตลงก็จะมีการแบ่งปันทรัพย์มรดกระหว่างพี่น้องในขณะเดียวกันในการแบ่งปันก็จะต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าการตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยจะเป็นการดำเนินการเพื่อที่จะให้ทำการโอนทรัพย์มรดกได้โดยคนที่จะดำเนินการผู้จัดการมรดกคือจะต้องเป็นทายาทไปยื่นขอที่ศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งให้อำนาจในการที่ไปจัดการโอนที่ดินจากสำนักงานที่ดินได้ แต่ทีนี้พอในการตั้งผู้จัดการมรดกมันก็จะมีขั้นตอนนะฮะว่าต้องเอาเอกสารยินยอมไปให้ทายาทเซ็น การเซ็นนะฮะหมายถึงว่าเป็นการเซ็นเพื่อยินยอมให้เป็นผู้จัดการมรดกแต่หลายคนบอกให้กูสละมรดกและยกให้เขาไปแล้วความจริงไม่ใช่นะฮะการเซ็นคือเซ็นตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อให้ผู้จัดการมีอำนาจในการไปดำเนินการแบ่งให้เราไม่ใช่สละนะฮะต้องเข้าใจให้ถูก ทีนี้หลังจากศาลมีการตั้งเป็นผู้จัดการมรดกผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลก็จะมีอำนาจเต็มในการโอนจำนำจำนองขายขายต่อขายขาดได้ทันทีบอกเฮ้ยซวยละงานเข้า ทีนี้หลายรายเกิดกิเลสนะฮะพอศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกก็มีการโอนให้ตัวเองบ้างโอนให้ลูกให้หลานบ้างโอนขายไปเลย ทีนี้พอพี่น้องมาเจอห้าปีสิบปีบอกเฮ้ยกูฟ้องทันไหมกูต้องฟ้องคืนยังไงนะฮะโอนขายคนนอกนะจะสามารถฟ้องเรียกกลับมาได้ไหม ที่สำคัญเฮ้ยต้องฟ้องภายในกี่ปีมันเลยมาห้าปีแล้ว ในเรื่องการจัดการมรดกนะฮะโดยปกติผู้จัดการเมื่อศาลตั้งแล้วคุณมีเพียงหน้าที่ต้องไปโอนให้พี่ให้น้องนะฮะในการโอนถ้ากรณีคุณมาโอนให้ตัวเองหรือโอนขายจะมีความผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาในส่วนของคดีอาญานะฮะก็จะถือว่ามีความผิดตามมาตราสามห้าสาม สามห้าสี่ฐานผู้จัดการมรดกหรือผู้มีอำนาจตามคำสั่งศาลนะฮะจัดการมรดกยักยอกเป็นของตัวเองจะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ในขณะเดียวกันคดีแพ่งนะฮะก็สามารถที่จะฟ้องเรียกคืนทรัพย์มรดกได้นะฮะเป็นการฟ้องโดยปกตินะฮะ จะเป็นการฟ้องในฐานะว่าผู้อยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิ์ได้อยู่ก่อนนั่นคือบรรดาทายาทเมื่อพ่อแม่ตายเราอยู่ในฐานะจะได้รับมรดกคือผู้มีอำนาจจดทะเบียนสิทธิ์ได้ก่อนถ้าผู้จัดการมาโอนให้ตัวเองหรือโอนขายแสดงว่ากระทำผิดหน้าที่เราฟ้องเพิกถอนได้ อายุความฟ้องเพิกถอนล่ะ มาตราหนึ่งเจ็ดสามสามวรรคสองกำหนดว่าการฟ้องเรียกคืนเกี่ยวแก่การจัดการมรดกห้ามไม่ให้ฟ้องเกินห้าปีนับแต่การจัดการมรดกเสร็จสิ้นบอกให้เสร็จสิ้นตอนไหน การจัดการมรดกเสร็จสิ้นนะฮะโดยปกติถ้าโอนให้ทายาทนะฮะเมื่อโอนทรัพย์ชิ้นสุดท้ายไปเกินห้าปีนะฮะจะฟ้องไม่ได้นั่นคือโอนให้ทายาทคือการจัดการเสร็จสิ้นนะฮะนับแต่วันโอนให้ทายาทชิ้นสุดท้ายคนสุดท้ายไปเกินห้าปีเราจะมาฟ้องไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันบอกให้โอนให้ตัวเองทางกฎหมายเขาจะถือว่าเป็นการจัดการยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะคือคุณยังไม่ได้แบ่งยังไม่ได้แบ่งให้ใครหรือโอนเอาคนเดียวนะฮะ ตาม ฎีกาที่ สี่ศูนย์สองหนึ่งทับห้าเก้า บอกว่าเป็นการจัดการผิดนะฮะถือว่ายังไม่มีการเริ่มต้นในการแบ่งมรดกอายุความยังไม่เริ่มต้น ทีนี้ถ้ากรณีว่ามีการโอนให้ทายาทนะฮะโดยปกติถ้าโอนให้ทายาท บุคคลซึ่งอยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิ์ได้ก่อนตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นั่นคือจะต้องฟ้องภายในห้าปี นับตั้งแต่โอนให้แก่ทายาทคนสุดท้ายเสร็จสิ้นต้องใช้สิทธิ์ แต่การโอนให้คนนอกนะฮะก็จะถือว่าเป็นการโอนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะตรงนี้สามารถที่จะฟ้องเรียกคืนได้เพราะไม่ได้การจัดการมรดกคุณไม่ได้โอนให้ทายาทแต่คุณโอนให้คนนอก การฟ้องเรียกคืนนะฮะไม่มีอายุความเพราะเป็นการฟ้องติดตามทรัพย์คืนจากบุคคลภายนอกเห็นไหมชัดเจนในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้นะครับเป็นฎีกาที่ สี่ศูนย์สองหนึ่งทับห้าเก้า โจทก์และจำเลยร่วมทั้งสองฟ้องจำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกของวว่ากระทำผิดหน้าที่ของตนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทซึ่งเป็นทรัพย์มรดกเป็นของตนเพียงผู้เดียวโดยไม่แบ่งปันให้แก่โจทก์และทายาทอื่นขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินพิพาทกลับมาเป็นของวและแบ่งปันที่ดินพิพาทให้แก่ทายาทจึงเป็นการฟ้องคดีเกี่ยวกับการจัดการมรดกซึ่งมีอายุความห้าปีนับแต่การจัดการมรดกเสร็จสิ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งเจ็ดสามสามวรรคสองที่บัญญัติไว้จึงไม่ใช่เป็นการฟ้องคดีมรดกระหว่างทายาทซึ่งอยู่ในบังคับอายุความหนึ่งเจ็ดห้าสี่เมื่อที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์มรดกของวที่ยังไม่ได้แบ่งปันทายาทมีโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองเป็นทายาทผู้มีสิทธิรับมรดกของวและทรัพย์มรดกที่เหลืออยู่มีเพียงที่ดินพิพาทแปลงเดียวจำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกย่อมมีหน้าที่แบ่งปันมรดกคือที่ดินพิพาทแก่ทายาทผู้มีสิทธิรับมรดกของว การที่จำเลยกลับจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทมาเป็นของตนเพียงผู้เดียวจึงเป็นการจัดการทรัพย์สินมรดกผิดหน้าที่โดยไม่ได้แบ่งปันให้แก่โจทก์และทายาท อื่นซึ่งเป็นโจทก์ร่วมทั้งสองซึ่งเป็นทายาทผู้มีสิทธิรับมรดกอันเป็นการแบ่งปันทรัพย์มรดกโดยมิชอบดังนั้นต้องถือว่าการจัดการมรดกยังไม่สิ้นสุดลงตามอายุความห้าปีเห็นไหมโอนเอาคนเดียวถือว่าการจัดการมรดกยังไม่เริ่มต้นไม่อยู่ในอายุความห้าปีนะฮะต่อไปถ้าใครไปตรวจเจอบอกให้ผู้จัดการมรดกโอนเอาทรัพย์คนเดียวนะรีบไปฟ้องเรียกคืนเลยถือว่าการจัดการมรดกยังไม่เริ่มต้นก็ลื้อครอบครองอยู่คนเดียวนะฮะจะบอกว่าเฮ้ยจัดการเสร็จสิ้นตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามสามวรรคสองไม่ได้เพราะลื้อยังไม่ยอมแบ่งใครดังนั้นไปตรวจสอบถ้าเจอรีบฟ้องแบ่งกันนะครับ